สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้เจอกับคุณครูกรวัฒน์ ฤทธิ์สอาดนะครับ นักเรียนครับในวิชาภาษาไทยในวันนี้นะครับ คุณครูจะพานักเรียนทำแบบฝึกหัดนะครับ อ่านเขียนนะครับ ในบทที่สองเรื่องแต่เด็กซื่อไว้นะครับ ทีนี้นักเรียนถ้าพร้อมแล้ว นักเรียนเตรียมอุปกรณ์การเรียนขึ้นมาได้เลยนะครับ และใครที่ยังไม่ได้ระบายสีหน้าปกนะครับ นักเรียนต้องไประบายสีหน้าปกของตัวเองก่อนนะครับ และอย่าลืมเขียนชื่อชั้นนามสกุลนะครับ แสดงความเป็นเจ้าของของตัวเองด้วยนะครับ มีพื้นที่ว่างอยู่ด้านบนนะครับ นักเรียนเขียนได้เลยนะครับ หน้านี้เขาทำอะไรนะครับ เขาบอกว่าอ่านคำและเขียนตัวสะกดคำพร้อมทั้งตรวจสอบความถูกต้องนะครับ มีคำว่าอะไรบ้าง มีคำว่ากอากา นักเรียนเห็นไหมครับกอากา แต่ถ้าเป็นกอายอกายนะครับ เป็นคำว่ากายเนี่ยจะมีตัวสะกดคือยอยักษ์นะครับปออีปินะครับ ถ้ามีตัวสะกดปออีงอปิง ปิงไม่โท ปิ้ง ใช่ไหมครับอ่ะทีนี้วันนี้เราจะมาเขียนแจกรูปสะกดคำกันนะครับคำแรกคำว่าลี รออีรีนะครับ นักเรียนก็เขียนไปเลย
รออีรีนะครับไม่มีตัวสะกดและไม่มีวรรณยุกต์ต่อไปรีบนะครับรอ อี บอ รีบนะครับไม่มีวรรณยุกต์นะ ใครที่ดูไม่ทันหรือเขียนตามไม่ทันนักเรียนก็ stop คลิปเอาไว้ก่อนนะครับต่อไปคืออ่าหอ อือ ฮือ นะครับหออือหือต่อไปฮึมนะครับหอ อือ มอหึม ไม้เอกฮึมนะครับเขียนแบบนี้นะ ต่อไป สุนะครับสุ สอ อุ สุนะครับสออุสุ ต่อไปสุดนะครับสอ อุ ดอสุด นะครับสออุดอสุด ต่อไป ลออูลูนะครับลอ อู ลู นะครับเขียนไม่ทันก็สต็อปคลิปไว้ก่อนนะครับลูกนะครับลอ อูกอลูกลออูกอลูกนะครับ เอ อ เอ เอ นะครับ เอล อ เอ ว เอล นะครับ ต่อไปแต่ ตอ แอ แต่ ต่อไปแตงนะครับ ตอ แอ งอ แตง ต่อไปโย ยอ โอ โย ต่อไปโยกนะครับ ยอ โอ กอ โยกนะครับ เมื่อนะครับ มอ เอ อือ อ เป็นเอือนะ มอ เอือ เมื่อ เมื่อไม่เอก เมื่อนะครับ เมื่อไม่เอก เมื่อ ต่อไปเมื่อยนะครับ เมื่อย มอ เอือ ยอ เมื่อย เมื่อยไม่เอก เมื่อยนะครับ ต่อไปเสีย สอ เอีย เสีย ต่อไปเสียมนะครับ สอ เอีย มอ เสียม นะครับ ต่อไปคอ คอ อ คอ ค้อนนะครับ ค้อน คอ อ นอ คอน ไม่โท ค้อน เรียบร้อยแล้วสำหรับหน้านี้นะครับ ใครที่เขียนไม่ทันก็กด stop คลิปเอาไว้ก่อนนะครับ
ต่อไปนะครับอ่า หน้าที่สิบเขาบอกว่าโยงเส้นจับคู่คำและส่วนประกอบของคำให้ถูกต้องนะครับมีคำว่าร่าง มีคำว่าติดใช่ไหม มีคำว่าเสียบ มีคำว่าโยน มีคำว่าแดงนะครับทีนี้ให้นักเรียนนำไม้บรรทัดขึ้นมานะครับเดี๋ยวคุณครูจะพานักเรียน โยงจับคู่นะครับ ห้ามนักเรียนนะครับขีดเส้นด้วยมือนะครับ ใครพร้อมแล้วนะครับเราไปโยงเส้นจับคู่กันเลยนะครับคำว่าร่างนักเรียนเห็นไหมรออางอลางลางไม่เอกล่างนะครับ อ่านักเรียนก็โยงไปหาคำว่าล่างเลยนะครับแต่ในใบงานของคุณครูเนี่ยมันไม่เอกมันหายไปนะเขาน่าจะพิมพ์มาไม่ครบนะครับ ต่อไปคำว่าติดตออีดอติดนะครับนักเรียนเห็นไหมเอ่ยตรงไหนเอ่ย จับคู่ได้เลยนะครับจับคู่ได้เลยนะครับ ต่อไปสอเอียบอเสียบเห็นไหมครับคำไหน อ่าเก่งมากเลยอยู่ข้างบนสุดนั่นเองนะครับโยนยอโอนอโยนเห็นไหมครับ อ่าอยู่คำที่สองนั่นเองต่อไปแดงดอแองอแดงนะครับแบบนี้เป็นต้นนะครับเดี๋ยวนักเรียนระบายสีต้นไม้ด้วยนะครับอ่าตรงไหนที่พอจะระบายสีได้นักเรียนก็ระบายสีเลยนะครับ นอกเหนือจากการอ่านเขียนแล้วนักเรียนก็ต้องฝึกในเรื่องของการจินตนาการในเรื่องของการระบายสีด้วยนะครับ ใครไม่ทันก็กด stop คลิปไว้ก่อนนะครับ ทีนี้คุณครูจะไปหน้าถัดไปนะครับอ่า หน้าถัดไปนี้เขาทำอะไรเขาบอกว่าอ่านคำและเขียนคำจากส่วนประกอบของคำพร้อมทั้งตรวจสอบความถูกต้องผ่าน คิว อาร์ Code นะครับทีนี้นักเรียนเห็นไหมครับอ่าเขาจะมีคำนะครับกรอบสี่เหลี่ยมทางด้านซ้ายมือ นะครับพยัญชนะต้นเป็นสอเสือตามด้วยสระอะและตัวสะกดคือสออะนอสันนะครับ ทีนี้ช่องทางขวามือเห็นไหมครับอ่าเขามีพยัญชนะต้นมาให้แล้วมีสระมาให้แล้วมีตัวสะกดมาให้แล้วนะครับอ่าแต่มันเป็นสระเปลี่ยนรูป เพราะฉะนั้นนักเรียนจะเขียนสระอะแบบเต็มๆไม่ได้นักเรียนต้องเปลี่ยนรูปมาเป็นนี่สออะบอสับแบบนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปคออะดอคัดเห็นไหมครับสระอะหายไปเหลือเป็นไม้หันอากาศใช่ไหม นะครับก็จะเป็นคอ ทางขวามือนะครับคออะนอคันแบบนี้เป็นต้นนะครับ รูปสระนะครับเปลี่ยนเป็นไม้หันอากาศนะครับเมื่อเวลามีตัวสะกดเพิ่มขึ้นมานะครับ สำหรับหน้านี้ผู้ผ่านแล้วนะ ต่อไปนะครับยังอยู่ที่สระอะเหมือนเดิมนะครับเปลี่ยนรูปเป็นไม้หันอากาศนะครับนักเรียนเห็นไหมครับตัวอย่างคำมออือดอมืดนะครับฝออือนอฝืนนะครับทีนี้นักเรียนก็นำดินสอมาเขียนนะครับลออือมอลืมนะครับสระอือใช่ไหม อ่าลออือมอลืมเขียนแบบนี้เป็นต้นนะครับต่อไป ยออือนอยืน ต่อไป ยออือนอยืนนะครับนักเรียนก็เขียนเลย ยออือนอยืนแบบนี้ ต่อไปนะครับอ่า สระเอะเปลี่ยนรูปจาก A กับอะเป็น A กับไม้ไต่คูนักเรียนดูตัวอย่างคำนะครับลอเอะบอเล็บ จอเอะดอเจ็ดทีนี้นักเรียนต้องเติมเองนะครับกอเอะบอเก็บนะครับเติมแบบไหนดีอ่าเติมแบบนี้นะครับกอเอะบอเก็บ ต่อไป ยอเอะนอเย็นนะครับยอเอะนอเย็นเติมแบบไหนครับ แบบนี้นะครับยอเอะนอเย็นนะครับ เขียนให้สวยลายมือตัวบรรจงนะครับไปต่อนะครับ ทีนี้นะครับสระแอแอกับอะเปลี่ยนรูปเป็นแอกับไม้ไต่คูเมื่อมีตัวสะกดนะครับนักเรียนลองดูตัวอย่างคำขอแอะงอแข็งวอแอะบอแวบนะครับทีนี้นักเรียนมาเติมกันดีกว่ามอแอะคอแม็กนะครับแบบนี้เป็นต้น กอรอเอนอเกรนนะครับนี่แบบนี้เป็นต้นนะครับ ต่อไปสระเออนะครับเปลี่ยนรูปเป็นจาก A กับอที่เป็นเอเปลี่ยนรูปเป็น A กับสระอิใช่ไหมครับอ่าเวลามันมีตัวสะกดเช่นคำว่าเถิดนะทอเออดอเถิดหรือคำว่าเสริมสอรอเออมอเสริม นะครับทีนี้เติมด้วยตัวเองครับดอเออนอเดินนะครับ พอเออกอเพิกนะครับเติมแบบนี้เป็นต้นนะครับหน้าถัดไปนะครับ ต่อไปเป็นสระเออนะครับเหมือนเดิมสระเออนะครับเปลี่ยนจาก A กับ อนะครับ เปลี่ยนรูปจาก A เมื่อมีตัวยอยักษ์เป็นตัวสะกดนะครับนักเรียนเห็นสังเกตไหมครับว่าสระอิจะไม่มีนะครับใช้สำหรับตัวยอยักษ์เช่นคำว่าเงยงอเอยอเงยชอเอยอเฉย อ่าต่อไปนักเรียนลองไปดูนะครับเติมด้วยตัวเองชอเอยอเชยนะครับนักเรียนก็เขียนแบบนี้ ลอเอยอเลยนะครับเลยเขียนแบบนี้นะครับไปต่อนะครับ ต่อไปสระอนะครับเปลี่ยนรูปจาก A R อะที่เป็นสระอเปลี่ยนรูปเป็นไม้ไต่คูกับออ่างนั่นเองนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวสะกดนะครับเช่นคำว่าล็อกลออกอล็อกบอรออกอบล็อกนะครับแบบนี้เป็นต้น ต่อไปนะครับเติมด้วยตัวเองนออดอน็อตนะครับอ่านักเรียนก็เขียนแบบนี้นะครับคุณครูจะสะกดตามมาตราตัวสะกดนะครับ ต่อไปฟออกอฟอกนะครับต่อไปนะครับรูปสระโอนะรูปสระโอต่อไปสระโอนะครับเปลี่ยนจาก โอ กับ อะนะครับเปลี่ยนเป็นไม่มีรูปตัวสระนะครับเมื่อมีตัวสะกดนะครับเช่นคำว่าชอโอมอชม กอโอบอกบแบบนี้เป็นต้นนะครับทีนี้นักเรียนลองเติมด้วยตัวเองสิครับขอโอดอขดใช่ไหมครับอ่า เห็นไหมครับ โอ กับอะจะหายไปเหลือพยัญชนะเหลือสองตัวเท่านั้น ที่เป็นสระโอนะครับมันจะไม่มีรูปสระแล้วนะครับต่อไปฝอโอนอฝนแบบนี้เป็นต้นนะครับ นะครับกูไปหน้าถัดไปนะครับ ต่อไปสระอัวนะครับสระอัวเปลี่ยนรูปเป็นวอแหวนนะครับแล้วก็ตามด้วยตัวสะกดนะครับเช่นคำว่ากรออัวดอกรวดใช่ไหมครับอ่า ตรออัวดอตรวจใช่ไหมครับอ่าทีนี้นักเรียนลองเขียนสิครับพอรออัวนอพรวนนะครับบออัวบอบวบใช่ไหมครับอ่าผักชนิดหนึ่งบวบไปหน้าถัดไปนะครับหน้านี้เขาให้ทำอะไรนะครับหน้านี้เขาให้นักเรียนจับคู่คำนะครับและส่วนประกอบของคำโดยระบายสีเดียวกันให้ถูกต้อง
คำว่าคอกอ่ะคุณครูเลือกเป็นสีเหลืองนะอ่ะสีเหลืองเดี๋ยวนักเรียนระบายสีให้สวยนะครับอันนี้คุณครูทำเป็นตัวอย่างอาจจะระบายสีไม่ได้อยู่ในกรอบนะแต่นักเรียนต้องระบายสีให้อยู่ในกรอบนะครับ คอกอ่า นักเรียนก็ระบายไปที่คอออกกอคอกนี่ด้านล่างเลย แบบนี้เป็นต้นอ่ะต่อไปคุณครูเปลี่ยนสีดีกว่าเป็นสีเขียว อ่าสีเขียวเอาคำว่าแข็งขอแอะงอแข็ง แข็งนักเรียนเห็นไหมครับอยู่ด้านล่างนะครับขอแอะงอแข็ง ต่อไปสีแดงกอเอะบอเก็บ นะครับคุณครูระบายเป็นตัวอย่างนะเดี๋ยวนักเรียนระบายให้เต็มกรอบเลยนะครับกอเอะบอเก็บอ่านักเรียนเห็นไหมครับอยู่ตรงนี้เองกอเอะบอเก็บ ต่อไปคออัวบอควบ อ่านักเรียนก็เขียนคออัวบอควบแบบนี้เป็นต้น นะครับ ต่อไปปอเออดอเปิดนะครับปอเออดอเปิด อ่านักเรียนเห็นคำว่าปอเออดอเปิดไหม ปอเออดอเปิดอยู่ตรงไหนเอ่ยอ่าปอเออดอเปิดอยู่ตรงนี้ปอเออดอเปิด อ่าต่อไปยออือดอยืด นะครับนักเรียนก็ระบายสีตรงคำว่ายออือดอยืด ต่อไปขอโอดอโคด แบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ ต่อไปจออะบอจับ นะครับจออะบอจับ คำสุดท้ายงอเอยอเงย ครูใช้สีซ้ำกันใช่ไหม อ่างอเอยอเอย แบบนี้เป็นต้นนะครับ เรียบร้อยแล้วสำหรับหน้านี้นะครับ
ต่อไปหน้านี้นะครับเขาให้นักเรียนทำอะไร เขาบอกว่าฝึกอ่านคำในบทเรียน พร้อมทั้งตรวจสอบความถูกต้องผ่าน คิว อาร์ Code นะครับ อ่ามีคำว่าอะไรบ้าง คร่ำครวญ หมายถึงร้องไห้ไป พูดไป ถึงความทุกข์ของตัวเอง ทรมาน หมายถึงทำทารุณ ทำให้ลำบาก เทพารักษ์ หมายถึงเทวดา ผู้ดูแลรักษาที่แห่งใดแห่งหนึ่ง ประพฤติ หมายถึงการกระทำ ปฏิบัติตน มารยาท หมายถึงกิริยาวาจาที่สุภาพเรียบร้อย ถูกกาลเทศะ ต่อไปคำที่หกนะครับ รังเกียจ หมายถึงรู้สึกขยะแขยง หรือไม่ชอบใจ รีไซเคิล หมายถึงการจัดการวัสดุเหลือใช้ ให้เป็นวัสดุใหม่ สหาย หมายถึงเพื่อนร่วมทุกข์ร่วมสุข สุ ซื่อสัตย์ หมายถึงประพฤติตรงและจริงใจ อุปกรณ์ หมายถึงเครื่องมือเครื่องใช้ นะครับ อ่า ทีนี้ต่อไปนะครับนักเรียน เขาให้นักเรียนทำอะไร เขาบอกว่าอ่านคำและนำคำที่กำหนดให้ไปเขียนเรื่องตามจินตนาการพร้อมตั้งชื่อเรื่องด้วยลายมือตัวบรรจงเต็มบรรทัด แล้วอ่านเรื่องให้ครูหรือผู้ปกครองฟัง มีคำว่าอะไรบ้างนักเรียนดูนะครับ มีคำว่าซื่อสัตย์ เทพารักษ์ มารยาท ประพฤติ สหาย ทรมาน คร่ำครวญ รังเกียจนะครับ ทีนี้ คุณครูจะแต่งเป็นตัวอย่างให้นักเรียนดูก่อนนะครับ อ่า คุณครูจะแต่งชื่อเรื่องว่า อ่า นิทานก่อนนอนของคุณยายนะครับ นักเรียนลองดูตัวอย่างที่คุณครูแต่งนะครับ อ่า ช่วงปิดเทอม คุณพ่อคุณแม่พาฉันมาอยู่กับคุณตาคุณยายที่ต่างจังหวัด อ่า ก่อนนอนทุกคืน ฉันจะขอให้คุณยายเล่านิทานให้ฟัง คืนนี้คุณยายถามฉัน ว่าหลานอยากฟังนิทานเรื่องอะไร ระหว่างสี่สหายผจญภัย หรือเทพารักษ์กับคนตัดไม้ ฉันอยากฟังนิทานเรื่องเทพารักษ์กับคนตัดไม้ หลังจากฉันฟังจบ ฉันได้ข้อคิดเรื่องความซื่อสัตย์ คุณยายสอนว่าหลานจะต้องประพฤติตนเป็นคนดี มีมารยาท อ่อนน้อมถ่อมตน ไม่เป็นที่รังเกียจของสังคม วันข้างหน้าหลานจะได้ไม่ต้องมานั่งคร่ำครวญทรมานเสียใจในภายหลังนะครับ จบแล้วนะครับสำหรับการแต่งเรื่องจากคำที่เขากำหนดให้ นะครับ ทีนี้ทีนี้นักเรียนฟังนะครับเนื่องด้วยเราเรียนออนไลน์แบบนี้นะครับ เวลานักเรียนแต่งไม่ได้เนี่ยถ้าเกิดเรียนที่โรงเรียนเนี่ยนักเรียนสามารถเดินมาถามคุณครูได้ แต่เนื่องจากนักเรียนอยู่บ้านนะครับ คุณผู้ปกครองของนักเรียนทำงาน ทีนี้คุณครูจะลดให้ให้นักเรียนเลือกคำมาแค่สี่คำเท่านั้นนะครับ เลือกคำมาแค่สี่คำเท่านั้นในการแต่งเรื่องนะครับ ไม่ต้องเอามาครบทุกคำเหมือนของคุณครูนะครับ เลือกคำมาแค่สี่คำนะครับ แต่งด้วยตัวเองนะครับ แต่งด้วยตัวเองเลยนะครับ ทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองนะครับสำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ขอบคุณและสวัสดีครับ